คำผงนะครับเป็น CEO ของ AACI Asia Pacific ต้องกราบเรียนว่า AACI ย่อมาจาก American Accreditation Commission International ซึ่งก็เป็นการรับรองมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผู้รับบริการ โดยเฉพาะเรื่องของความงามนะครับ เรื่องของความงามเนี่ยเราต้องปลอดภัยนะฮะสวยแบบปลอดภัยทั้งเรื่องของ การที่มีมาตรฐานเรื่องการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ มีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยที่สนใจหรือใส่ใจเรื่องความปลอดภัยที่เกิดจากการผ่าตัด การดมยาหรือแม้กระทั่งเรื่องของการ ดูแลหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นมาตรฐานสากลระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ให้การรับรองไปทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะในโซนเอเชียแปซิฟิกนั้นเนี่ยตอนนี้มีการรับรองไป เกือบ100แห่ง นะซึ่งวินเซนต์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พยายามจะยกระดับคุณภาพแล้วก็การรักษาพยาบาลเนี่ยสู่มาตรฐานสูงสุดครับผม
ครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายตอนนี้ของ Vincent Clinic เป็นลูกค้ากลุ่มไหนครับและจะมีการขยาย segment เพิ่มไหมครับ
ครับเดิมทีเราก็จะเป็นลักษณะของการที่ทำให้บริการด้านศัลยกรรมเป็นหลักนะครับ แต่หลังจากนี้เราก็ ได้มีการนำเข้าเครื่องมือที่ได้มาตรฐานในระดับโลกนะครับเข้ามามากมายนะครับ และเราก็จะขยายฐานลูกค้าจากกลุ่มที่มีการจะ ต้องการดูแลในการผ่าตัดอย่างเดียว เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับที่มีการมีความรักในตัวเอง อยากเป็นคนที่ดีขึ้นดูดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะครับ เพศหญิงเพศชายแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผม
ครับช่วยฝากแคมเปญพิเศษพิเศษในการเฉลิมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้หน่อยครับ
ช่วงนี้เรามีแคมเปญพิเศษในหลายด้านเลยนะครับ ตั้งแต่ 8.8 ในแคมเปญรอบนี้นะครับ รวมถึงแคมเปญวันแม่นะครับ แล้วก็ยังมีแคมเปญพิเศษที่ร่วมกับทาง TPN Global ในการจัดการประกวด Miss Universe Thailand อีกด้วยครับยังมีแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจหรือว่าแคมเปญอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถติดตามชมได้ที่แฟนเพจ แล้วก็ IG แล้วก็ Line Official ของเราได้เลยนะครับ
ช่วยบอกถึงสถานที่ตั้งหน่อยได้ไหมครับว่าลูกค้าสามารถมาได้ที่ไหน
วินเซนต์คลินิกของเรานะครับจริงๆตอนนี้เรามีอยู่ 7 สาขานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสาขาใหญ่ Headquarter ตรงนี้นะครับเราอยู่ที่ Exchange Tower อโศกครับผมตรงแยกอโศกเลยนะครับเดินทางสะดวกทั้ง BTS MRT แล้วก็จอดรถที่จอดรถฟรีเยอะมากๆครับผม
7สาขานี้มีที่ไหนบ้างครับ
จะมีที่ชลบุรีนะครับมีระยองมีพัทยานะครับมีขอนแก่นมีโคราชครับ
ขอช่องทางติดตามโปรโมชั่นหน่อยครับ
สามารถติดตามโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ Vincent Clinic นะครับ IG Vincent Clinic Thailand นะครับแล้วก็ Line เป็น @VincentClinic ครับ